ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่าย 2:30 นกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้คุณสมชายบุญเหลือจะตามไปติดดาวให้กับ Amazing Nature Wood ค่ะธุรกิจผลิตเฟอร์นิเจอร์จากรากไม้เก่าแก่บางรากนั้นอายุเป็นร้อยๆปีเลยทีเดียวค่ะแต่สำหรับในช่วงแรกนี้เราจะไปพบกับคุณสมชายที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยที่อยู่ในอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่นี่นอกจากจะมีการอนุรักษ์ควายไทยแล้วก็ยังมีการรวบรวมรากไม้หายากเพื่อการอนุรักษ์อีกด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เราตามคุณสมชายไปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่นี่ไม่ได้มีดีเฉพาะเขาอนุรักษ์ควายไว้ให้กับลูกหลานได้ดูได้ศึกษากันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ที่นี่ยังมีการอนุรักษ์และเก็บรากไม้เก่าแก่นะครับเพื่อให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษากันด้วยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับมาศรีประจันทั้งทีนะครับก็ต้องมาพบกับคนดังแห่งเมืองศรีประจันนะครับพี่ประภัสร์โพธสุทนนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีสวัสดีน้อง
เดี๋ยวนี้ยัง อนุรักษ์ควายไทยอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมหรือเปล่าครับพี่
ยังอนุรักษ์อยู่ได้
ช่วงหลังๆเนี่ย ผ่อนมือจากการอนุรักษ์ควายบ้างเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
หันมาอนุรักษ์ของเก่าประเภทไม้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เรื่องไม้เนี่ยผมเล่าให้ต่อเนื่องนิดหนึ่ง
ครับ
คือสิ่งต่างๆที่มีอยู่เป็นทรัพยากรของพี่น้องเนี่ยนับวันก็หมดหายไปคนรุ่นใหม่แล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเลยเรื่องไม้โตๆไม้ใหญ่ๆก็เหลือแต่รากไม้แม้แต่รากไม้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วมีคนไปขุดปรับปรุงสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ขาย
ครับ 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 นี่คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่เป็นรากไม้นะครับซึ่งอยู่ภายใต้ดิน ซึ่งคุณประภัสเองก็เห็นความสำคัญของส่วนนี้
ใช่ผมเดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
แล้วก็ไปเจอที่ไม้สัมปทานเขาตัดไปหมดแล้วก็เหลือแต่รากไม้ก็ไปขอซื้อเขา
ครับ
ขออนุญาตป่าไม้ทำโดยถูกต้องก็นำมาปรับปรุงสร้างให้ลูกหลานได้เห็นว่าต้นไม้ที่เคยมีอยู่ในบ้านเราเนี่ยต้นขนาดนี้แล้วก็ท่านจะเห็นรากกันเกาเป็นไม้มงคลซึ่งไม่มีอีกแล้วเราก็คิดว่าเนี่ยเป็นชุดสุดท้ายก็เลยอนุรักษ์เอาไว้เนี่ย
ครับ แสดงว่าทุกวันนี้ที่ไหนถ้ารู้ว่ามีรากไม้ประเภทนี้ ชาวบ้านก็จะไปขุดออกมาหรือเพื่อเอามาขายเหมือนกัน
ถูก ใช่เขาทำเป็นอาชีพเลย
เมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่เรายังมีสัมปทานทำไม้พอเวลาผ่านไป 50 ปีนะครับพื้นที่เหล่านั้นเช่นบ้านปากดงเนี่ยที่กำแพงเพชรเนี่ยมันจะมีรากไม้ที่มันใหญ่ๆมันหลงเหลืออยู่ในดินที่เหล่านั้นเนี่ยเมื่อมีไม้อยู่ข้างล่างชาวบ้านเหล่านั้นก็เอาไม้เหล่านี้เนี่ยขึ้นมาทำประโยชน์มาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับร้านเหล่านี้จะถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเขาไปขออนุญาต2ใบใบที่1ก็คือเปิดร้านค้าของเก่านะเพราะรากไม้เหล่านี้เนี่ยมันเป็นของเก่านะอยู่ในที่ของเขาอยู่ในดินของเขาอันที่สองเขาเปิดร้านค้า ร้านค้าจากไหนจากโรงงานประดิษฐกรรมใช้แรงคนของเขานะครับไม้เหล่านี้เนี่ยก็ขายได้นะไอ้พวกที่ชอบในศิลปะนะก็ไปซื้อรากไม้พวกนี้แล้วก็ให้ช่างเฟอร์นิเจอร์มาออกแบบสวยๆหรูๆและของพวกนี้นี่ผมเรียนเลยว่าอยู่ในป่าเนี่ยอยู่ในที่ดินเนี่ย ไม่มีค่าเลย เอาไปเผาทิ้งกันหมดเลยแต่เวลาเอามาทำเฟอร์นิเจอร์นะเป็นรากไม้เลยชิ้นเป็นแสนๆนะ งั้นชาวบ้านเขาก็นำมาใช้ประโยชน์ได้
ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธุรกิจติดดาวนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ปื๊ดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ประดับบ้านนะครับ แบรนด์Amazing Major Wood นะครับ
Nature ครับ
พี่ปื๊ดครับ
ครับ
ชื่อนี้เนี่ยคำว่า Amazing มันต้องมหัศจรรย์จริงๆ
ถูกต้องครับ
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันมหัศจรรย์อย่างไรนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดู ไม้นี่ก็คือรากไม้ทั้งหมดเลย
รากไม้ทั้งหมดฮะ
นี่มหัศจรรย์ได้ไหมครับอย่างนี้
ได้ครับเพราะว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยอายุอย่างน้อยก็ต้องมี 400-500 ปี
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าที่เห็นอยู่ด้านข้างๆ ด้านหลังผมนี่นะครับ นี่ก็คือรากไม้ทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ
เป็นรากไม้ที่ชาวบ้านเองเนี่ยไม่เห็นคุณค่า
ไม่เห็นคุณค่าอยู่ในหยุด
อยู่ตามปลายไร่ปลายนาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เป็นไม้อะไรครับพี่ปื้อครับ
เขาเรียกว่าไม้กันเกลาเป็นหนึ่งในไม้มงคล9ชนิดที่คนไทยเขามีความเชื่อว่าเป็นปลูกแล้วกันภัยเข้ามาหาเรา
ครับ กันสิ่งไม่ดีมาหาตัว
ถูกต้องสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านเขาปล่อยทิ้งไว้แล้ว
ครับ
เราเองเราก็เอามาตัดแต่งดีไซน์แล้วเอาไปเป็นของประดับซึ่งเอามาเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานบางรากใช้เวลา2 เดือน 3 เดือนกว่าจะเอาเข้ามา
ถึงจะขนย้ายเข้ามาได้
คนใหญ่เข้ามาได้แล้วก็ต้องทำความสะอาด
ครับ ครับ
ใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปีครับถึงจะสำเร็จไปเป็นสินค้าที่ไปประดับ
ครับ อ๋อ
แต่บอกก่อนว่าต้นไม้เหล่านี้เป็นต้นไม้ที่ล้มตายแล้ว
ครับ
เราจะไม่ตัดต้นไม้ที่เป็นต้นเป็นเด็ดขาด
ใช่ เพราะว่าผมเห็นบางตอไม้เนี่ย จะมีเหมือนกับถูกไฟไหม้ด้วย
ถูกต้อง
นั่นแสดงว่าชาวบ้านเขาเผาทิ้งด้วยครับ
ชาวบ้านก็เผาเพราะว่ามันไป บดบังพื้นที่ทำมาหากินของเขา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่ปื๊ดพาเราไปดูนะครับว่าที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ เอาไม้กันเกาเหล่านี้ไปทำอะไรแล้วก็ออกมาสวยแบบไหนนะครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับคือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้กันเกาครับคุณผู้ชมครับออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
สวยไหมฮะ
สวยมากครับ
ลองทายที่ราคาสักเท่าไหร่
โอ้โหอย่ามาหลอกผมราคาก็คุณผู้ชมครับผมให้300,000 400,000 บาทครับ
เรา ตั้งราคาไว้ที่ 1,200,000 บาท
1,200,000 บาทครับคุณผู้ชม
จากว่า1เป็นสินค้าที่หายากแล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยจนเสร็จสิ้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมี4
ครับ
เดือนไหนจะต้องขนส่งไปตั้งโชว์ไปตั้งสถานที่ต่างๆความยากเนี่ยมันอยู่ที่ทำยังไงให้มันดูเป็นงานศิลปะ
ครับ ครับ
แล้วดูสะอาดหมดจด
จุดเด่นของเขาอยู่ที่ไหนครับในมุมมองของพี่ปื้อครับ
1เนื่องจากเป็นไม้ที่มีอายุยาวนานอย่างน้อยก็ที่ผมเคยบอก 400-500 ปีความสวยงามในเรื่องของ
ครับ
texture ต่างๆสวยงามค่อนข้างมากนะครับไปตั้งเนี่ยเราสามารถเห็นความงดงามของมันทั้งด้านข้างด้านมุมหรือความลึกของมันเนี่ยมีอยู่ค่อนข้างสูงมาก
ครับ คุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่มีเฉพาะ ไม้กันเการูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้อย่างเดียวนะครับยังมีอีกหลายชนิดแล้วก็หลายไม้ด้วย
ถูกต้อง
เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คุณผู้ชมครับนี่ก็คือโต๊ะขนาดใหญ่อีกชิ้นหนึ่ง ของโรงงานแห่งนี้นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรครับพี่ปื๊ดครับใหญ่ขนาดนี้ น่าจะเป็นไม้อะไรครับพี่ปื๊ด
ชาวบ้านก็จะเรียกไม้ดู่ไม้ดู่หรือไม้ประดู่ไม้เนื้อแข็งนั่นเอง
ทำไมมันต้องออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้ด้วย
เราก็ตั้งใจจะดีไซน์เอาส่วนที่คนไม่เห็นความสำคัญของมันคือราก
ครับ
นะจากที่อยู่ในดินเราก็หงายมันขึ้นมาแล้วก็ตัดมันให้เรียบ
อ๋อ นี่ส่วนข้างบนเนี่ยคือส่วนรากสุด
ส่วนที่อยู่ในดินเลยฮะใต้ดินเลยแล้วส่วนของลำต้นก็จะอยู่ข้างล่างเห็น
ที่อยู่ใต้ดิน ครับ
texture ไม้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในไม้คนที่ชอบไม้ดูแล้วจะมีความสุขมาก
ประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ถ้าคนชอบจริงๆ 800,000 คนก็ซื้อถ้าคนไม่ชอบ 20,000 เขาก็ไม่ซื้อขึ้นอยู่กับความชอบแต่เรายังมีสินค้าบางอย่างที่คนที่ไม่มีกำลังซื้อแต่รักไม้จริงๆเราก็จะมีหลายรูปแบบหลายขนาด
คือใครกระเป๋าเบากระเป๋าหนักก็สามารถเลือกได้ส
ถูกต้องครับ
ินค้าของเรามีให้เลือกหลากหลาย
ถูกต้อง
พี่ปื๊ดพาผมไปดูหน่อยครับ
ครับ
ถ้าคนมีเงินน้อยหน่อยกระเป๋าไม่หนักอะพี่ปื๊ด พอที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ของพี่ปื๊ดได้ชนิดชิ้นไหนบ้างครับครับ
สามารถซื้อหาได้สบายเพราะเราเองเนี่ยเห็นคุณค่าของไม้ใครที่รักไม้ แล้วชอบจริงๆแม้มีเงินน้อยก็ซื้อได้สบายฮะ
ครับ ถ้าอยากได้เฟอร์นิเจอร์ไม้มงคลชิ้นย่อมๆเล็กๆหน่อยก็มีเงินน้อยๆก็ซื้อได้
ซื้อได้ฮะอย่าง2ตัวนี้ฮะก็เป็นรากกันเกลาเหมือนกันฮะ
ครับ อ๋อนี่ก็กันเกาเหมือนกัน
แต่ว่าขนาดย่อมลงมา
ราคาก็หมื่นสองหมื่น
ประมาณนั้นครับ
แต่นี่ก็สวยเหมือนกันนะพี่ปื๊ดครับ
อันนี้ก็เป็น
เป็นไม้ที่ลายสวยงามเหมือนกัน
ถูกต้องมันคือฉำฉานั่นเอง
ไม้ฉำฉาก็คือไม้ก้ามปูไม้
จามจุรี
จามจุรี
ที่ ลำต้นใหญ่ๆแล้วมีอายุยาวนานเราก็เลยมาตัดแต่งดีไซน์ทำเป็นคอนโซลทำเป็นโต๊ะต่างๆ
ครับ ครับ ตรงนี้พี่ปื๊ดมองยังไงฮะถึงดึงจุดเหล่านี้มาเป็นจุดขายได้
เราศึกษามันดูว่าข้างในของต้นก้ามปูเนี่ยมันมีโพรงนะเนื่องจากมันถูก
ครับ
แมลงต่างๆกัดกินโพรงของมันเนี่ยเมื่อตัดแต่งแล้วมันสวยงาม
ครับ
ก็เลยตัดแต่งเป็นดีไซน์ตามที่เราคิดว่านำมาใช้ประโยชน์ได้ ครับ
ทั้งหมดคือการขายความคิดนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ครับดึงจุดเด่นของไม้แต่ละชนิดแล้วก็ใส่ไอเดียเข้าไป
ถูกต้องฮะเพราะว่าร้านเราคือ
ครับ
Amazing เราต้องพยายามทำสิ่งของที่เหมือนดูไม่มีค่าให้กับมีค่าได้
ครับ ครับชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยราคาสูงดังนั้นการหาลูกค้าให้ได้แต่ละรายเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะพี่ปื๊ดพี่ปื๊ดหาลูกค้ายังไงฮะ
เราเองเรามีของที่ดี
ครับ
ลูกค้าเข้ามาหาเราแล้วเราก็ไปออกงานแสดงสินค้าต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเปิดตัวทำให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าแล้วก็เขาก็กลับมาหาเรา
ครับ ครับ
ครับ
ปากต่อปากด้วยไหม
ปากต่อปากด้วยฮะผมอันนี้
ถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราอยู่สนใจงานของพี่ปื๊ดเนี่ยอยากจะสั่งเฟอร์นิเจอร์ดีๆสักชิ้นหนึ่งสั่งได้ที่ไหนอะพี่ปื๊ด
คงต้องไปดูของจริงที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อมี
ร้านเราอยู่เชียงใหม่เพราะว่าสินค้าเหล่านี้ต้องดูด้วยตาตัวเอง
ครับ ครับ
ต้องมีการพูดคุยเล่าที่ไปที่มา
ต้องสัมผัสด้วยตาตนเองเท่านั้น
ถูกต้องต้องรูปสัมผัสมัน
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นความ Amazing ของไม้นะครับที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อพี่ปื๊ดได้รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ไม้ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ของดีๆนะครับไปประดับบ้านมีคุณค่าแน่นอนครับคุณผู้ชม
ทางรายการขอติดดาวให้กับ Amazing Nature Wood ผู้สร้างสรรค์งานประติมากรรมจากรากไม้ให้เป็นของตกแต่งบ้านที่ทรงคุณค่า รักษาความเป็นธรรมชาติของรากไม้ไว้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์
ธุรกิจติดดาว